ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผมอีกครั้ง วันนี้ผมมาจะนำเสนอ Toyota Corolla Cross รถที่กลายเป็นหนึ่งใน SUV ที่ได้รับการพูดถึงมากที่สุดในตลาดอย่างรวดเร็ว เพราะมันนำความน่าเชื่อถือในตำนานของชื่อ Corolla มาผสมผสานกับสไตล์ความปฏิบัติและการปรากฏตัวของ Crossover สมัยใหม่ และในขณะที่เราจะผ่านการรีวิวโดยละเอียดนี้ ผมมาจะพาคุณไปสำรวจการออกแบบภายในคุณสมบัติประสบการณ์การขับขี่และคุณค่าทั่วไปเพื่อให้คุณได้ไอเดียครบถ้วนเกี่ยวกับยานพาหนะนี้จริง ๆ เป็นอย่างไร เมื่อคุณมอง Corolla Cross จากด้านหน้าครั้งแรกมันทำลายภาพลักษณ์ที่กล้าหาญทันทีด้วยกริลสีดำเงาใหญ่ที่ถูกกรอบด้วยไฟหน้าเลดที่ล้ำสมัยและไฟวิ่งตอนกลางวัน และสีทูโทนที่โดดเด่นในโทนแดงเข้มผสมกับ accent สีดำที่คมชัดทำให้มีบุคลิกที่ดุดันแต่สง่างามที่โดดเด่นไม่ว่าจะเห็นบนถนนหรือใต้แสงไฟในโชว์รูม เส้นสายฝากระโปรงที่ถูกแกะสลัก รายละเอียดโครเมียมและการออกแบบกันชนสไตล์สปอร์ตทำให้ดูทันสมัยและแข็งแกร่ง และเมื่อคุณย้ายไปด้านหลังคุณจะพบสไตล์ที่กล้าหาญไม่แพ้กันด้วยไฟท้ายเลดที่เรียวบางสไตล์ที่ได้แรงบันดาลใจจากท่อไอเสียคู่ และท่าทางที่รู้สึกกว้างเสถียรและยึดติดกับพื้นดินจากมุมมองด้านข้างรูปทรงแอโรไดนามิกไหลลื่น และความสูงจากพื้นสูงพร้อมล้ออัลลอยสไตล์ และแผงป้องกันสีดำที่ด้านล่างของตัวถังทำให้มีลักษณะ SUV คลาสสิกผสมกับความซับซ้อนแบบเมือง ตอนนี้ลองก้าวเข้าไปข้างในซึ่ง toyota ได้ทำงานหนักเพื่อให้ภายในรู้สึกพรีเมียมและปฏิบัติได้จริงในเวลาเดียวกัน ภายในต้อนรับคุณด้วยเบาะหนังที่สะดวกสบาย ช่องแดชบอร์ดที่สะอาดและสัมผัสสีแดงและดำที่ตรงกับการออกแบบภายนอกสไตล์สปอร์ตอย่างสมบูรณ์แบบ ผู้ขับขี่เพลิดเพลินกับเบาะปรับไฟฟ้าที่มีวิสัยทัศน์ที่ดีเยี่ยมของถนนข้างหน้า ในขณะที่ผู้โดยสารด้านหลังมีพื้นที่วางขาและศีรษะมากมายทำให้เหมาะสำหรับครอบครัวหรือการเดินทางไกลกับเพื่อนๆแดชบอร์ดมีหน้าจอดิจิทัลสมัยใหม่ที่ให้ข้อมูลการขับขี่ที่ชัดเจน และตรงกลางมีระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้โทรศัพท์ของคุณเชื่อมต่อได้อย่างราบรื่นสำหรับเพลง การนำทางหรือการโทรขึ้นอยู่กับรุ่นคุณอาจได้คุณสมบัติเช่นหลังคาพาโนรามิกที่ทำให้ภายในรู้สึกโปร่งโล่งแสงแวดล้อมที่เพิ่มความหรูหราในขณะขับตอนกลางคืน และแม้แต่ระบบเสียง เจ บี แอล ที่ผลิตเสียงที่ชัดเจนใสสำหรับคนรักดนตรี toyota ยังติดตั้ง SUV ด้วยพื้นที่เก็บของที่คิดมาอย่างดี ช่องใส่แก้วพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี และพื้นที่บรรทุกที่กว้างขวาง ซึ่งขยายได้มากขึ้นเมื่อพับเบาะหลังแบบ เพื่อให้ความปฏิบัติไม่เคยถูกประนีประนอม แต่เกินกว่าความสะดวกสบายสิ่งที่สำคัญจริง ๆสำหรับผู้ขับขี่สมัยใหม่คือเทคโนโลยีและความปลอดภัย และที่นี่ Corolla Cross ส่งมอบอย่างแข็งแกร่งด้วย Toyota Safety Sense ชุดคุณสมบัติช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่รวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติปรับตัวได้สำหรับการเดินทางบนทางด่วนที่ผ่อนคลาย คำเตือนการออกนอกเลนพร้อมช่วยเหลือการเลี้ยวที่ช่วยให้คุณอยู่ในเลน การเบรกก่อนการชนพร้อมตรวจจับคนเดินถนนเพื่อเพิ่มความมั่นใจในจราจรในเมือง และไฟสูงอัตโนมัติที่ปรับอย่างชาญฉลาดในขณะขับตอนกลางคืน เซ็นเซอร์จอดรถและกล้องมองหลังเป็นมาตรฐาน และในรุ่นสูงคุณจะได้ระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ทำให้การเคลื่อนไหวในพื้นที่แคบง่ายมาก เปลี่ยนไปที่สมรรถนะ Corolla Cross ไม่ได้พยายามเป็น เอส ยู วี Sport แต่พยายามสมดุลระหว่างประสิทธิภาพและความสะดวกสบาย โดยเสนอมอเตอร์เบนซินที่นุ่มนวลในบางตลาดและตัวเลือกไฮบริดที่มีประสิทธิภาพสูงในตลาดอื่นๆ รุ่นไฮบริดโดยเฉพาะน่าประทับใจ โดยให้ตัวเลขประหยัดน้ำมันที่แข็งแกร่งซึ่งสามารถเกิน สี่สิบ ไมล์ต่อแกลลอน ในขณะที่ยังให้การเร่งความเร็วที่นุ่มนวลทั้งสำหรับการขับในเมืองและทางด่วน มอเตอร์เบนซินเชื่อถือได้และประณีต สมบูรณ์แบบสำหรับความต้องการขับขี่ประจำวัน และจับคู่กับการส่งกำลัง ซี วี ที ที่เน้นความนุ่มนวลมากกว่าความดุดัน การกันสะเทือนถูกปรับแต่งเพื่อดูดซับแรงกระแทกและถนนขรุขระทำให้การขับทุกครั้งสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสาร ในขณะที่พวงมาลัยเบาๆทำให้จัดการง่ายในสภาพแวดล้อมเมืองที่แออัด สำหรับผู้ขับขี่ที่ชื่นชอบความมั่นคง Corolla Cross ยังรู้สึกมั่นใจที่ความเร็วสูงบนทางด่วน ให้ความรู้สึกควบคุมและ